Vi må hjelpe. Mm, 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 mm. <laughs> ได้แล้ว <laughs> ง่ายจัง คนทำเป็นนี่มันง่ายเนาะ แต่เราทำไม่ได้ โอ้ยจะได้เอาจักรยานไปขึ้นง่ายบ่ดอก อากาศก็ยังหนาวอยู่หิมะก็ยังตกอยู่ เป็นยังไงเดินจักรยานฉันขี่สนิมขึ้นแล้ววะเขาเอาโซ่ขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว ดูข้างล่างนี่เอานี่มากั้นได้บ่ให้มันเปียกถ้ามันเปียกน้ำแล้วว่านั่นโอ้ไฟมันช็อตต้องเปลี่ยน อันนี้ก็มากันไว้บ่ให้น้ำเข้าเออแห้งดีอยู่ เป็นห่วงจักรยาน โซ่คล้องไว้ สูบยางได้ยางแข็งอู้แข็งเปิกอยู่ ยางแข็งเปิกอยู่คือเก่าอยู่เออ